สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่าวันนี้เราจะมาสปอยเรื่องนักเรียนพลังกิฟภาค 2 EP 6 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย เริ่มเรื่องกันที่เกตเข้ามาบอกเติร์ดกับไทม์ว่าก่อนเป็นคนปล่อยไวรัส เติร์ดก็ยังโวยวายเหมือนเดิมบอกว่าให้เกตไปบอกครู เกตบอกว่าตอนนี้กรหายออกจากโรงเรียนไปแล้ว ถ้าจะคลี่คลายเรื่องนี้ได้ต้องหากรให้เจอ และเราทำเรื่องพวกนี้เองไม่ได้ต้องบอกครู ตัดมาที่ครูปอมมารายงานกับผอ.เรื่องที่กรเป็นคนปล่อยไวรัส ครูดารินก็ว่าครูปอมว่าดูแลเด็กยังไงถึงดูแลเด็กไม่ได้ ครูปอมก็ว่ากรเป็นคนชอบเก็บเงียบ ไม่มีใครรู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่แม้แต่เพื่อนของเขาเอง กรไม่เคยมาคุยอะไรกับเขาเลย ครูดารินก็ยังไม่หยุดว่าครูปอมว่าพยายามไม่พอในฐานะคนดูแลคลาสกิฟครูปอมก็ทนไม่ไหวตอบกับครูดารินไปว่ารู้จักกรดีหรอ ถ้าไม่เกิดเรื่องแบบนี้จะมีใครสนใจไหมว่าเขาเป็นเด็กกิฟเหมือนกัน ครูดารินก็ไม่หยุดเห็นครูปอมโมโหก็ถามครูปอมว่ากลไกป้องกันตัวเองกำลังทำงานอยู่หรอ ครูปอมกำลังจะโมโหผอ.ก็สั่งให้ทั้งสองคนหยุด แล้วบอกให้ครูดารินช่วยหาตัวกรให้เจอด้วย เพราะเขากับครูปอมต้องคอยดูแลเด็กที่ติดเชื้อไวรัส ครูดารินก็รับปากบอกว่าเขาจะประสานงานกับกระทรวงให้ช่วยหากร ที่ห้องของแก๊งเด็กกิฟทุกคนก็มานั่งคุยกัน เรื่องที่ครูรู้แล้วว่ากรเป็นคนทำเพราะว่ารุ่นน้องไปบอก ปุณบอกว่าต้องช่วยครูหาตัวกรแต่มนออกความเห็นว่าเราต้องหากรให้เจอก่อนครูจะได้รู้ว่ากรทำไปทำไม ปุณบอกว่าถ้ากรจะบอกว่าทำไปทำไมมันบอกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ไม่งั้นจะวางยาสลบให้พวกเราหลับแล้วก็หนีไปเหรอ ปุณว่าเขารู้ว่ามนกับกรสนิทกัน แต่ตอนนี้กรเป็นอันตรายกับทุกคน อย่าทำให้ความสัมพันธ์นี้มาทำให้สับสนเลย แต่อยู่ๆแคร์ก็พูดขึ้นมาว่าเขาเห็นด้วยกับมนที่กรหนีไปแบบนั้นเพราะว่ากรมันกลัว เขารู้ความรู้สึกของกรเวฟไม่รอช้าก็ว่าแคร์ทันทีเรื่องที่แคร์รู้ว่ากรทำแต่ยังมาปกป้องกรอยู่ แคร์ก็บอกว่าเขาแค่อยากจะขอคุยกับกรก่อนเพราะอยากจะให้กรเปิดใจว่ามันทำไปทำไมกรจะได้รู้สึกว่าเรายังเป็นพวกเดียวกันอยู่แต่ทุกคนก็ทำมันพังหมด ปุณได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากลุกขึ้นทุบโต๊ะมือแทบแตก ถามว่าใครกันแน่ที่เป็นคนทำพวกเขางั้นเหรอ พวกเราสนิทกันอยู่ด้วยกันมาเป็นปีๆ แต่วันนี้พวกเราทำพังเหรอ กรมันทรยศพวกเรา แคร์ก็ถึงกับตกใจเพราะไม่เคยเห็นปุณทำกับเขาแบบนี้ แคร์ถามปุณว่ายังใช่ปุณแฟนคนเดิมของเขาอยู่ไหม ปุณก็เลยตอบกลับไปว่าแคร์เป็นแฟนกับปุณคนไหนล่ะ อยู่ๆโอมก็ลุกขึ้นมาร้องโอ๊ย บอกให้เพื่อนใจเย็นๆ มนก็เลยบอกว่ากรอาจจะโดนหลอกใช้ทำไปแบบไม่รู้ตัวเราต้องหาตัวกรให้เจอก่อนที่ครูจะรู้ จะได้ปกป้องมันได้ ปุณก็ถามว่าปกป้องไปทำไม มนก็บอกว่าแล้วกรไม่ใช่เพื่อนเหรอ โอมก็ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ ถามแปงว่าจะเอายังไง แปงก็บอกว่าขอคิดดูก่อน แล้วก็เดินออกจากห้องไปเลย มนกับแคร์ก็มาปรึกษากันว่าจะทำยังไงกันต่อ มนบอกว่าแปงจะต้องทำตามพวกปุณและเวฟแน่ๆ ไม่มีทางที่จะขัดใจสองคนนั้นหรอก เราต้องช่วยกันทำให้แปงเชื่อพวกเรามากกว่าพวกผู้ชายให้ได้ แค่ว่าตอนนี้เขาทะเลาะกับปุณอยู่ ถ้าเขาร่วมมือกับมนก็จะทำให้เขากับปุณแย่ไปกว่านี้อีก มนก็ว่าแคร์เห็นการเป็นแฟนของปุณมาสำคัญมาก มากกว่าความต้องการและความถูกต้องหรอ แคร์ก็นิ่งไปสักพักก่อนจะหันมามองมนว่าโอเค บางทีอาจจะถึงเวลาที่ผู้ชายจะรู้ว่าความคิดของตัวเองไม่ได้ดีไปทั้งหมดแล้วถ้าอยากจะแก้ปัญหาต้องฟังผู้หญิงบ้างเช้าวันต่อมาโอมเวฟปุนก็นั่งรอแปงกันอยู่แปงเดินเข้ามาเจอระหว่างนั้นโอมก็โทรเข้ามาตามพอดีแต่แปงก็ไม่รับสายเดินหนีไปอีกทางเลยเดินมาก็เจอแค่กมลมายืนดักอยู่ทางด้านของไทม์เขาก็นึกถึงคำพูดของเกตที่บอกว่าต้องตามหากรถ้าอยากจะคลี่คลายเรื่องนี้และอยู่ๆไทม์ก็ไปเปลี่ยนใส่ชุดนักเรียนทันทีตัดมาที่แปงมาคุยกับมนและแคร์ที่ห้องสมุดบักไทม์มันก็มาแอบฟังด้วยแคร์บอกแปงว่าเขารู้ว่ากรกำลังมีปัญหาอยู่พอเขาเห็นสีอารมณ์ของกรถ้าผิดเขาก็ผิดเองที่ไม่เอะใจเรื่องนี้ทั้งๆที่ศักยภาพก็ทำได้แท้ๆแปงก็ว่าอย่าโทษตัวเองเลยถ้าผิดก็ผิดด้วยกันทั้งหมดนี่แหละแค่บอกว่าเราต้องจัดการเรื่องนี้เวฟกับปุนเอาแต่สนใจเรื่องถูกผิดแต่เรื่องของกรมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากกว่านั้นจะใช้การตัดสินที่มีอำนาจแบบผู้ชายไม่ได้มนก็เลยบอกว่าให้ไปคุยกับกรให้รู้เรื่องเปิดใจรับฟังเขาจะได้รู้ว่ากรเป็นอะไรกันแน่รวมถึงพวก anti gifted ด้วยแปงบอกว่าถึงอยากคุยกับกรแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าตอนนี้กรอยู่ที่ไหนอยู่ๆไทม์ก็เข้ามาหาทั้ง3คนแล้วก็บอกว่าถ้าอยากตามหากรเขาจะช่วยเองแต่สภาพไทม์ตอนนี้ต้องช่วยตัวเองก่อนดีกว่าตัดมาที่ปุนที่ห้องซ้อมดนตรีครูดารินเดินเข้ามาคุยกับปุนบอกว่าเขาอยากจะถามให้แน่ใจว่าพวกปุนไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่แพร่ไวรัสจริงๆใช่ไหมปุนก็บอกว่าครูคุยกับแปงไปแล้วจะมาถามเขาอีกทำไมครูดารินก็เลยบอกว่าเขาเชื่อถือในตัวปุนมากกว่าแปงปุนมีความซื่อสัตย์และมีความรับผิดชอบมากที่สุดในบรรดาเพื่อนๆแถมครูดารินยังกล่อมให้ปุนเล่าทุกอย่างให้ฟังอีกปุนที่กำลังเหมือนจะเคลิ้มก็นึกถึงเรื่องที่กรทำแล้วก็ตอบครูดารินไปว่าแปงบอกครูแบบไหนคำตอบก็คือแบบนั้นแหละครูไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ซ้ำอีกพวกเขาไม่ได้เป็นคนปล่อยไวรัสครูดารินก็บอกว่าถ้าตอบแบบนี้เขาก็จะเชื่อในความซื่อสัตย์ของปุนตัดมาที่ห้องพักของไทม์ไทม์กำลังจะเริ่มใช้ศักยภาพหยิบแผนที่ออกมาแปงก็ห้ามเพราะว่ากลัวว่าถ้าไทม์ใช้ศักยภาพจะยิ่งแย่ไปมากกว่านี้ไทม์ก็บอกว่าเขาไหวสักพักเกตก็มาเคาะประตูเรียกไทม์เรียกอยู่สักพักกว่าไทม์จะเดินไปเปิดให้พอเปิดประตูออกมาเกตก็กำลังจะเอากิฟงัดเข้าห้องไทม์พอดีเลยนี่นักเรียนหรือโจรกันแน่เนี่ยเกตถามไทม์ว่าหนีออกมาจากห้องพยาบาลทำไมตอนนี้พยาบาลหาตัวไทม์กันให้วุ่นเลยถามไทม์ว่าคิดจะทำอะไรแล้วก็หันไปเห็นแปงที่ยืนอยู่ตรงนั้นตัวเบ้อเร่อตั้งนานแล้วแต่เพิ่งจะเห็นเกตถามแปงต่อว่าจะให้ไทม์ทำอะไรไทม์ก็เลยตอบเองเลยว่าเขาจะช่วยพวกแปงหากรเกตก็เป็นห่วงไทม์เพราะว่าตอนนี้ไวรัสมันฝังตัวอยู่ในเซลล์กิฟพูดไปก็จะลากไทม์กลับไปห้องพยาบาลไปไทม์ก็บอกว่าเขาไหวจริงๆให้เชื่อใจเขาพวกแปงต้องหากรให้เจอเหมือนกันเพราะจะได้รู้ว่าไทม์ไปทำไมเกตก็ถามไทม์ว่าจะรออยู่เฉยๆไม่ได้เลยเหรอไทม์ก็หันไปตอบแบบเท่ๆว่าเขาเป็นเด็กกิฟไม่ได้มีศักยภาพไว้เพื่ออยู่เฉยๆหล่อจริงๆแปงก็เลยถามว่าจะเริ่มหาจากตรงไหนเพราะว่ากรไม่ได้อยู่ในโรงเรียนไทม์ก็เลยถามแปงกลับว่าคิดว่ากรจะไปได้ไกลสุดแค่ไหนและแปงก็ต้องตกใจมากเมื่อไทม์มันจะหากรจากแผนที่ทั้งประเทศไทม์บอกว่าเขาเคยทำมาแล้วเชื่อสิว่าเขาทำได้และไทม์ก็เริ่มใช้ศักยภาพทันที บอกว่ากรอยู่ในกรุงเทพไม่น่าจะหายากพูดจบก็พลิกแผนที่มาอีกด้านหนึ่งเป็นแผนที่ในกรุงเทพตอนนี้ไทม์เหมือนเริ่มจะปวดหัวแต่ก็ยังไหวอยู่ไทม์บอกว่ากรอยู่เขตพญาไทพูดแล้วก็เปิดโน้ตบุ๊กดู Google Map ทันทีดูไปก็ปวดหัวไปทั้งแปงและเกตก็พยายามสั่งให้ไทม์หยุดพอได้แล้วแต่ไทม์ก็ไม่ยอมหยุดหาจนบอกว่าเจอแล้วกรอยู่ที่ตึกนี้พอบอกเสร็จไทม์ก็ปวดหัวอย่างรุนแรงจนแหกปากร้องออกมาแปงบอกว่าให้เกตดูไทม์ไว้เดี๋ยวเขาจะไปตามครูปอมหลังจากนั้นไทม์ก็ถูกส่งไปที่ห้องพยาบาลเขาก็ยังปวดหัวไม่หยุดแปงเป็นห่วงไทม์มากเกตบอกให้แปงไปตามหากรเลยที่ไทม์ต้องเป็นแบบนี้เพราะว่าต้องช่วยแปงตามหากรอย่าให้สิ่งที่ไทม์ทำต้องสูญเปล่าแปงก็เลยยอมไปหันหลังกำลังจะไปก็ไปเจอกับปุณพอดีเป๊ะๆปุณถามแปงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แปงก็ไม่ยอมตอบบอกว่าไม่มีอะไรแล้วก็เดินไปเลยตัดมาที่แปงมาถึงตึกที่ไทม์บอกไว้เขาเดินเข้ามาถามหากรจากคนในตึกโดยการเอารูปกรให้ดูถามแล้วถามเล่าเฝ้าแต่ถามแต่ก็ไม่มีใครรู้จักกรเลยอยู่ๆแปงก็รู้สึกเหมือนเขากำลังโดนแอบตามอยู่พอมาหยุดเคาะที่ห้องห้องนึงอยู่ๆก็มีคนมาจับแปงจากด้านหลังแปงหันไปเจอก็ต้องตกใจมากมากถึงมากที่สุดเพราะคนที่ตามเขาอยู่ก็คือพี่ชานนท์นั่นเองพี่ชานนท์บอกแปงว่าได้เจอกันสักทีนะแปงก็ถามพี่ชานนท์ว่ามาทำอะไรที่นี่พี่ชานนท์ก็บอกว่าเขามาตามหากรเหมือนกันแปงก็รัวคำถามใส่พี่ชานนท์จนตอบไม่ทันกันเลยทีเดียวพี่ชานนท์ก็เลยบอกให้แปงออกไปคุยกันข้างนอกแปงก็ว่าเขาต้องหากรให้เจอก่อนพี่ชานนท์ว่าไล่เคาะทุกห้องแบบนี้เดี๋ยวเหยื่อก็ตื่นหรอกแปงก็เลยยอมตามออกไปคุยกับพี่ชานนท์ที่รถพี่ชานนท์บอกว่ากรซ่อนอยู่ในห้องได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็ต้องออกมากินข้าวกินน้ำแปงถามพี่ชานนท์ว่าหายไปไหนมาเขาตามหามาตั้งนานคิดว่าตายไปแล้วพี่ชานนท์ก็ว่าเขาไม่ได้หายไปไหนเลยตามหาเขาจากที่ไหนล่ะในโซเชียลหรอเด็กสมัยนี้ตามหาใครไม่เจอในโซเชียลก็คิดว่าเขาตายแปงถามว่าพี่ชานนท์โดนลบความทรงจำไม่ใช่หรอพี่ชานนท์ก็บอกว่าแปงก็โดนนี่ความทรงจำโดนลบได้จริงแต่ไม่ได้หายไปไหนหรอกแค่เขาไม่ได้โชคดีแบบแปงที่จำได้เร็วในเวลาไม่กี่เดือนเขาเสียเวลาไปเป็น10 ปีอยู่ๆแปงก็หันไปเห็นกรเดินออกมาแปงจะรีบลงไปหากรพี่ชานนท์ก็ห้ามไว้แล้วก็บอกว่าออกไปตอนนี้กรก็วิ่งหนีรอกรกลับมาก่อนแล้วค่อยบุกไปที่ห้องดีกว่าตัดมาที่โรงเรียนปุณเข้ามาในห้องของไทม์เห็นโน้ตบุ๊กเปิดอยู่เป็นรูปตึกปุณก็พอรู้ว่าเป็นที่อยู่ของใครปุณไม่รอช้าโทรหาครูดารินทันทีบอกว่ารู้แล้วว่ากรอยู่ที่ไหนกลับมาที่แปงเขาก็ถามพี่ชานนท์เหมือนเดิมว่าหายไปไหนมาพี่ชานนท์ก็บอกว่าหลังจากความทรงจำของเขากลับมาเขาโกรธมากแต่ก็ไม่กล้าเข้าไปหาผอ.เพราะว่ากลัวจะโดนลบความจำอีกเขาก็เลยไปสมัครเป็นพนักงานไอทีในกระทรวงเพื่อตามสืบเรื่องห้องกิฟแบบเงียบๆเขารู้เรื่องห้องกิฟมาตลอดแต่ที่เพิ่งโผล่ออกมาตอนนี้เพราะว่าตั้งแต่รัฐมนตรีคนนี้ขึ้นมารับตำแหน่งแทนคนเก่าเรื่องก็วุ่นวายไปหมดเพราะว่ารัฐมนตรีคนนี้เป็นศัตรูตัวสำคัญของผอ.
ที่จะกำจัดผอ.เพื่อที่จะยึดเอาคลาสกิฟต์มาทำเองแผนของรัฐมนตรีก็คือให้ครูดารินเอานิก 88 มาใช้เป็นยาที่วิจัยมาเพื่อไม่ให้เด็กกิฟต์มีอำนาจเหนือกระทรวงแต่ก็ยังไม่เคยได้ใช้จริงๆผอ.คือเป้าหมายแรกแปลงว่าทำไมผอ.ถึงรอดแล้วหวยมาออกที่รุ่นน้องเขาล่ะพี่ชานนท์ก็บอกว่าผอ.รอดหรือเปล่าเขาไม่รู้แต่ที่ไวรัสแพร่เชื้อไปถึงรุ่นน้องได้เป็นความผิดของเขาเองเขารู้ว่าครูดารินเอานิก 88 เข้าไปที่โรงเรียนเขากลัวว่าจะเป็นอันตรายกับนักเรียนก็เลยจะหาทางบอกพวกแปงแต่จะพิมพ์หรือโทรก็กลัวว่าจะเป็นหลักฐานเขาก็เลยแอบเข้าไปที่โรงเรียนตัดมาในคืนที่พี่ชานนท์แอบเข้าไปในโรงเรียนก็เจอกับกรเขาฝากบอกกรว่าให้ไปบอกกับเพื่อนๆในห้องด้วยว่ากำลังมีเรื่องอันตรายในโรงเรียนแล้วก็ส่งซองเอกสารให้กับกรกรก็รับเอกสารข้อมูลนั้นไว้กลับมาปัจจุบันพี่ชานนท์ก็บอกว่ากรไม่ได้ไปบอกเรื่องนี้กับใครเลยแถมยังวางแผนทำเรื่องเลวร้ายอีกเขาเพิ่งรู้เมื่อเช้าก็เลยไปที่หน้าโรงเรียนก็มาเห็นแปงกำลังออกจากโรงเรียนก็เลยรู้เลยว่าแปงต้องมาตามหากรแน่ๆพี่ชานนท์บอกว่าความทรงจำของเขาหายไปเป็น10 ปีแต่พอจะลุกขึ้นมาทำอะไรขึ้นมาก็ล้มเหลวอีกแล้วที่ตัวตนเขาหายไปเป็น10 ปีทำให้เขากลายเป็นไอ้ห่วยที่ทำอะไรไม่สำเร็จอีกแปงก็ปลอบพี่ชานนท์ว่าไม่ใช่เลยเรื่องของพี่ชานนท์เป็นแรงบันดาลใจให้เขาลุกขึ้นสู้ถ้าไม่มีพี่ชานนท์ก็ไม่มีเขาพี่ชานนท์ไม่ใช่คนห่วยแต่เป็นตำนานเท่จริงๆพี่ชานนท์ก็ดีใจใหญ่ตัวลอยแทบจะทะลุรถเลยบอกขอบใจแปงใหญ่แล้วอยู่ๆกรก็เดินกลับมาแปงกับพี่ชานนท์ก็ไม่รอช้ารีบวิ่งตามไปทันทีกรกำลังจะไขประตูเข้าห้องแปงก็เข้าชาร์จตัวให้ไวลากกรเข้าห้องไปกรเอามีดออกมาขู่แปงบอกว่าเขาอยากจะคุยด้วยพี่ชานนท์ก็กล่อมกรบอกว่าแปงจะแจ้งกระทรวงให้มาจับก็ได้แต่แปงก็ไม่อยากทำอยากจะมาคุยกับกรดีๆแปงก็บอกให้กรใจเย็นๆก่อนเพื่อนๆเป็นห่วงกรมากรุ่นน้องตอนนี้อาการหนักมากเขารู้ว่ากรไม่ได้ตั้งใจใครเป็นคนให้กรทำโดนข่มขู่หรอมีอะไรบอกเขาได้นะแล้วกรก็ร้องไห้ออกมาบอกว่าไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วอยู่ๆก็หัวเราะออกมาเหมือนคนเป็นไบโพล่าบอกว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้เขาโคตรสะใจเลยเรื่องทั้งหมดเป็นเพราะเขาเองไม่มีใครสั่งเขาหรอกแปงก็เลยถามกรว่าทำแบบนี้ไปทำไมกรก็บอกว่าเปลี่ยนแปลงโรงเรียนไงเปลี่ยนแบบไม่ใช่วิธีของแปงที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยพาเพื่อนสู้กันแทบตายเพื่อที่จะเปลี่ยนแค่กฎของโรงเรียนบ้าหรือเปล่าแปงก็บอกว่าวิธีนี้ดีที่สุดแล้วกรบอกว่าเรื่องทั้งหมดปัญหาก็คือคลาสกิฟต์แปงก็เลยว่าทำไมตอนที่แปงจะลบศักยภาพของทุกคนออกทำไมกรไม่เห็นด้วยกับเขาไม่ก้าวขาออกมาสนับสนุนเขาเลยด้วยซ้ำกรก็บอกว่าที่เขาไม่เห็นด้วยเพราะว่าแค่นั้นช่วยอะไรไม่ได้และที่เขาเปลี่ยนใจมาเข้าร่วมด้วยเพราะว่าเขาเห็นว่ามีเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้นว่าแปงว่ากลัวเพื่อนจะไม่รักหรอเลยลดเป้าหมายเพื่อเอาใจแปงก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาใจใครแต่เขาคิดแล้วว่าปัญหาไม่ใช่คลาสกิฟต์และอุดมการณ์ของพวกเราก็คือไม่ใช่การไม่มีเด็กกิฟต์แต่คือการที่ให้เด็กกิฟต์และเด็กธรรมดาอยู่ด้วยกันแบบมีความสุขก่อนก็ตอบทันทีว่าเขาไม่มีความสุขไงเด็กธรรมดาต้องมาเป็นเหยื่อของคลาสกิฟต์เด็กที่ถูกทดลองถูกไล่ออกและที่เจ็บตัวจากคลาสกิฟต์เอาพวกเขาไปไว้ที่ไหน เขารู้สึกแย่มากที่ต้องมีศักยภาพแบบนี้ผู้ใหญ่ต้องทำให้เราเป็นเด็กปกติควรมีชีวิตที่มีความสุขไม่ใช่ถูกให้ทำเป็นตัวประหลาดแปงก็เลยบอกว่าเขาเข้าใจกรแต่ที่กรทำแบบนี้คิดว่ามันช่วยแก้อะไรได้หรอกรก็บอกว่าช่วยได้เขาทำให้ห้องกิฟอันตรายขึ้นทำให้ย่อยยับมากขึ้นผู้ใหญ่จะได้ล้มเลิกห้องกิฟฮีโร่ที่แท้จริงต้องทำแบบเขาตัดมาที่โรงเรียนปุณก็นั่งเจ็บแผลที่โดนแทงอยู่คนเดียวแคร์กับเวฟเข้ามาหาปุณถามปุณว่าบอกอะไรกับครูดารินเขาเห็นในกล้องหมดแล้วและตอนนี้ครูดารินกำลังจะพาเจ้าหน้าที่ออกไปจับกรปุณก็บอกว่าแล้วไงเขาทำสิ่งที่ถูกต้องเวฟก็ว่าปุณทันทีว่าทำไมถึงหักหลังแปงล่ะปุณก็ว่าทำไมในเมื่อเวฟเห็นด้วยกับเขาเรื่องกรจะมาโวยวายทำไมเวฟก็บอกว่าเขาเห็นด้วยก็จริงแต่เขาไม่คิดว่าจะหักหลังเพื่อนแบบนี้เป็นคนดีจริงๆเลยปุณก็เลยว่าแปงไม่หักหลังเราเหรอแปงออกไปหากรทำให้เราทุกคนต้องตกอยู่ในความเสี่ยงไม่เคยถามอะไรพวกเราสักคำแล้วปุณก็บอกว่าให้เวฟเลิกเชื่อแปงได้แล้วจะเชื่อไปทำไมคนที่ไม่ได้แคร์อะไรเราตัดมาที่แปงแคร์ส่งข้อความมาบอกแปงว่าครูดารินกำลังจะไปหากรแปงก็เลยหันไปบอกพี่ชานนท์กรก็คิดว่าแปงเป็นคนเรียกครูมาจับเขาแปงก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำแล้วก็หันไปถามพี่ชานนท์ต่อว่าพี่ชานนท์บอกครูเหรอพี่ชานนท์ก็บอกว่าเขายังไม่ได้คุยกับใครเลยแล้วพี่ชานนท์ก็เดินไปดูที่ระเบียงข้างหลังก็เห็นครูดารินมาถึงที่ตึกข้างล่างแล้วก็รีบหันกลับมาบอกแปงเขาคำนวณเวลาดูแล้วว่าครูดารินน่าจะใช้เวลาขึ้นมาประมาณ5นาทีอัจฉริยะจริงๆกรก็ร้องไห้กลัวใหญ่แปงก็บอกให้กรกลับไปที่โรงเรียนกับเขากรก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปแปงก็ส่งเขาไปหาผอ.แปงก็บอกว่าเขาสัญญาว่าเขาจะปกป้องกรเองครูดารินพอลงมาจากรถก็มุ่งหน้าตรงขึ้นบันไดทันทีด้านในห้องพี่ชานนท์ก็คอยบอกว่าเหลือกี่นาทีแปงก็บอกกรว่าก่อนอื่นต้องสารภาพกับผอ.ก่อนว่าที่ทำไปเพราะรู้เท่าไม่ถึงการและส่วนกับเพื่อนๆเขาจะเป็นคนพูดเองว่ากรทรมานแค่ไหนเพื่อนก็จะให้อภัยกรอยู่ๆกรก็พูดขึ้นมาว่าเขาไม่ต้องการให้ใครมาให้อภัยเขาทั้งนั้นเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเขาทำในสิ่งที่เขาต้องทำแปงก็เลยช็อกไปเลยถามกรว่ากรอยู่กับความคิดชั่วร้ายแบบนี้มานานแค่ไหนแล้วกรก็เลยถามแปงว่าเพิ่งจะมาเป็นห่วงเขาหรอต้องรอให้เขาทำแบบนี้ก่อนหรอถึงจะมาสนใจเขาพี่ชานนท์ก็วิ่งมาบอกว่าไม่ทันแล้วแปงก็เลยบอกว่าเขาช่วยกรไม่ได้แล้วเขาจะรอให้ครูดารินมาจับกรที่นี่แหละพี่ชานนท์ก็ห้ามไว้แล้วก็บอกว่าทำแบบนี้ไม่ได้พวกนั้นจ้องจะเล่นงานแปงอยู่ถ้ามาเจอแปงอยู่ที่นี่เขาต้องคิดว่าแปงสมรู้ร่วมคิดกับกรแน่ๆทันใดนั้นเองเสียงกรก็พูดขึ้นมาว่ามันจบแล้วแปงพอแปงกับพี่ชานนท์หันไปดูก็เจอกรยืนอยู่ที่ขอบระเบียงแล้วกรยกไวรัสในหลอดที่เหลือใส่ปากแล้วก็บอกว่าคาดกิฟแม่งเหี้ยก่อนที่จะทิ้งตัวลงทางระเบียงไปแปงกับพี่ชานนท์ก็ตกใจใหญ่วิ่งมาดูครูดารินก็มาถึงที่ห้องของกรแล้วก็เคาะประตูเรียกให้กรเปิดพี่ชานนท์ก็บอกว่าให้แปงรีบไปหลบแต่ตอนนี้แปงสติหลุดไปแล้วยืนนิ่งอึ้งเป็นหุ่นขี้ผึ้งไปเลยจนพี่ชานนท์ต้องทั้งอุ้มทั้งลากตัวแปงไปแบบแข็งทื่อแบบนั้นพี่ชานนท์พาแปงเข้าไปหลบข้างในห้องด้านนอกครูดารินก็ให้เจ้าหน้าที่พังประตูเข้าไป เข้าไปก็เจอมีดและหลอดยาตกอยู่ เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน และพอเห็นว่ากรกระโดดลงไปด้านล่างแล้วก็รีบพากันลงไปข้างล่างทันที แปงกับพี่ชานนท์ที่แอบอยู่ก็ออกมาแล้วก็มองไปที่เพื่อนที่นอนจมกองเลือดอยู่ข้างล่าง แล้วก็ลงไปนั่งเศร้าอยู่กับพื้น ตัดมาที่ตึกพยาบาลแปงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูก็เห็นเว็บโทรมาตั้ง 25 สาย แปงดูเสร็จก็เก็บไปไม่ได้โทรกลับ เงยหน้าขึ้นมาก็เจอเกตยืนร้องไห้อยู่หน้าห้องพยาบาล พอเกตเห็นแปงก็รีบวิ่งออกไปเลย แล้วครูปอมก็ออกมาจากห้องพอดี ครูปอมบอกแปงว่าไทม์ตายแล้ว แปงถึงกับช็อกน้ำตาไหลสติหลุดไปเลย หันหลังเดินกลับไปเหมือนคนไร้วิญญาณ กลับมาที่ห้องนอนก็มายืนร้องไห้โวยวายต่อยเตียง แหกปากดังลั่นเหมือนชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว ลงไปนอนร้องไห้กับพื้นเหมือนคนจะขาดใจ เรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ ถ้าใครอยากดูช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 1,000 ไลค์ เราจะรีบทำให้ดู ตอนหน้าเกดร้องไห้กับแปงเรื่องที่เพื่อนเขาตายครูดารินปลอบแปงว่าคนที่ผิดคือผอ.แปงจะร่วมมือกับครูดารินผอ.ถามรัฐมนตรีว่าจะจับเขาเข้าคุกหรอ จบลงไปแล้วสำหรับนักเรียนพลังกิฟต์ภาค 2 ตอนที่ 6 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย